ทุกคนทุเรียนกวนมาแล้วค่ะ สั่งมาสองอย่างหมอนทองเกรดพรีเมียมหนึ่งกิโลสองห่อสามร้อยเก้าสิบบาท แพ็คมาอย่างดีเลยค่ะ อันนี้เป็นทุเรียนเจาะไอร้องโมนีวันจิต ครึ่งโลร้อยเก้าสิบเก้าบาท แพ็คมาดีไม่มีกลิ่นรบกวน เจาะไอร้อง วี เอส หมอนทองเกรดพรีเมียม มาชิมกันเลยค่ะ กัดคำแรก อือหือ เบิ่งเนื้อทุเรียนค่ะทุกคน เนียนมากไม่ใส่อะไรเลย มีแต่เนื้อทุเรียนล้วนๆ ไม่ผสมสารกันบูดไม่ผสมแป้งมันสำปะหลัง หวานแบบธรรมชาติ อื้อหือลิ้มรสได้แบบถึงทุเรียนสุดยอดอีหลีค่ะ ทุเรียนกวนเจาะไอร้องกินได้เรื่อยๆ กินไม่เบื่อมันไม่หวานนะทุกคน มันพอดีมันนุ่มมันละมุนในลิ้น กินไปกินมาจะหมดเป็นครึ่งห่อเลยทุกคน มันแซ่บมันนัวมันหยุดไม่ได้ ถ้าใครได้กินอาจจะลืมทุเรียนหน่วยไปเลยนะคะ ต่อไปมาชิมหมอนทองเกรดพรีเมียม กัดเข้าไปคำแรก ไม่มีคำจะเว้าไม่มีคำบรรยายมันอร่อยมาก เคี้ยวไปมันหอมมันละมุนลิ้นสุดๆไปเลยค่ะ ดูทุเรียนกวนหมอนทองแท้ค่ะ เหลืองอ่อยหอย มีแต่เนื้อทุเรียนล้วนๆ ไม่มีแป้งไม่มีสารกันบูดเคี้ยวหนึบหนับหนึบหนับอร่อยชื่นใจ มันแซ่บจริงๆจ้า ถ้าได้กินแล้วรับรองหยุดไม่ได้ มันฟินมันอร่อย กินไปเต้นไปด้วยนะคะ สุขใจที่ได้กินของอร่อยแบบนี้ ก้อนนี้ครึ่งกิโลใหญ่เท่าฝ่ามือสาวจันเลยค่ะ อีกจะคำก่อนโอ้ยจะหยุดกินก็หยุดไม่ได้ ทำไมมันแซ่บโพดแซ่บโพอย่างนี้ วันนี้กินข้าวไม่ได้แล้วซัดทุเรียนไปเยอะมาก หามาชิมดูนะทุกคนสาวจัน confirm แซ่บมาก